ชอบเด็กลูก
แม่ชอบมาก
ตอนสมัยเด็กๆนี่
ถ้ามีลูกแบบสาลี่จะมีสักห้าคน
รับจากเด็กข้างบ้าน
โอ้โห
อืมเหนื่อยแย่เลยลูกคงแบบว่าดุทุกวัน
แหม หนูเป็นเด็กดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่หนูเด็กดี
หนูเด็กดีค่ะ
หนูเด็กดีมากเลย
ส่วนใหญ่เรื่องที่ดุคืออะไรไหมคะทุกคน หนูเป็นคนสระผม แล้วผมหนูร่วงเยอะ
ตรงพื้น
แล้วคนแม่ชอบบอกว่าให้หนูเก็บใส่ถังขยะเลย แต่หนูชอบสางไว้แล้วมันก็จะตกพื้น
ใช่แต่แม่บอกให้รีบเก็บ
อืม อุ้ยเนี่ยคุณแม่ อ่ะ นี่คือคุณแม่ค่ะ น่ารักไหมคะ คนแรกคือคนนี้นะคะ <laughs> เหมือนเดิมไหม
ตลกไหมลูกผมม้าผมม้าทรงมอส ผมทรงมอสผมทรงมอสลูก
น่ารัก <laughs> โอ้ my god
ผมผมทรงมอสนี่นี่นี่ดูทรงมอสแบบว่าคือทรงกะลาลูก
เออ เออ
ทรงกะลาทรงกะลา
เออ น่ารักไม่เปลี่ยนเลยสวยตลอดกาล
โอ้โห
โอ้ยผมสวยตลอดมา
นี่เห็นป่ะเห็นไหมเห็นไหม
เออเหมือนเดิมว่ะ
จริงอุ้ยว่า
ไม่ใช่ถึงไปถึงรูปอะ
อ๋อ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 หนูพูดไม่เพอ
ดูดิ
จริงเหรอเหมือนเดิมเหรอ
ทรงผมน่ารัก เหมือนเหมือนกบในกะลา
ใช่ใช่ทรงมอสลูกผมม้า เพิ่งมาเปลี่ยนตอนอยู่การบินไทยเอง
ทรงในตำนานเฟี้ยวมาก
อืม <laughs> ดูทรงนี้ดิ
สาวญี่ปุ่นอีอี สาวญี่ปุ่นอีอี
ตลกเนาะ
สาลี่ทำผมทรงคุณแม่
ฮะ
ไม่ได้
ได้ไหมหนูทำได้หน้าหนูได้ไหม
หนูทำไม่ได้หน้าหนูกลมเกิน
เออเออไป
เหมือนจารุณีเลยคือใครอะ
โอ้โห อ๋ออ๋อจารุณีสมัยก่อนเป็นดารานานและรุ่นยุคแม่ลูก
จริงเหรออุ้ยเขาได้ระดับนั้นเลยเหรอ
อืมนานมาก โอ้โหอย่าไปเปรียบเทียบจารุณีจารุณีร้องไห้นะเนี่ย
มีอีกไหมอยากเห็น มีอยากเห็น
เดี๋ยวกันหาก่อน
อะไรอะ อุ้ยน่ารักอะ
จารุณีร้องไห้เลย
อุ้ย
เอาไปเปรียบเทียบกับจารุณี
คุณแม่เคยผมร่วงบ้างไหมคะ
เออก็ไม่ไม่ค่อยอะค่ะไม่ไม่ตอบหมายถึงว่าสระผมก็แบบร่วงปกติอะค่ะ แต่ตอนเด็กๆไม่มีผมเลยนะ เดี๋ยวหาก่อนนะ
ซันนี่ทำอะไรมารอคุณแม่หน่อยครับ คุณแม่ลอยละ หาอะไรมารองรับคุณแม่
อะไรนะ
ขอดูรูปตอนเป็นเอลองใส่วิกดูครับน้องสาลี่โคฟคุณแม่ โอ้ยอโลฮา ไม่ไหวอ่ะหนู
อะไรนะเอาผมทรงแม่เหรอ
ให้หนูทำแบบโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมแม่เหรอ
ผมเออทำแบบ
เออสมัยนี้ไม่มีใครทำแล้วนะลูกเชยระเบิดเลย
โอ้ย
แต่สมัยก่อน
ถ้าเหมือนคุณนายโฮเลยอ่ะทุกคนเคยดูหนังเรื่องคุณนายโฮไหมคะที่พี่ชมพู่เล่นอ่ะ
ดังนะ ผมแม่เหรอ ผมแม่เหรอ
ใช่ทรงผมนี้เลย ผมพูดได้เลยคุณนายโฮพี่ชมพู่ทำ
จริงป่ะ เหรอ โอ้ยสมัยก่อนแสดงว่าแม่ก็
คุณนายโฮ
วัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นอินเทน
โอ้โห
อินเทนสุดๆ
ตัดผมมอทรงมอทรงมอ
อุ้ย เด็กมาก
อย่าเลยอย่าดูอายครับ
น่ารักออก เขาได้มาเหอะเร็วๆเอามา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหน้าอ้วนอ้วนเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวหาให้ตอนเด็กๆโอ้
อ้าวโอ้โห ผมเหมือนน้องเกลใช่เหมือนลูกของพี่ชมพู่อ่ะเออใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่เกลยังไม่ยังไม่ขนาดนั้น
เหมือนปะ ยังไม่หนาค่ะนี้เอ๊ะก็หนาอยู่นะ
นี่นี่
เออนี่เขาแน่อืม อันนี้คือถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายทำวีซ่าดูดีหน้ากลมม็อกเลยลูก
ถ่าย ถ่ายทำวีซ่า เหมือนเดิมเลยอะ
น่าจะสิบปีแล้ว
เกินแล้วมั้งหนูว่า
สิบอ๋อสิบกว่าปีแล้วดูดีตาบ้องแบวมาหน้าเป็นซาลาเปาเลยลูกอุ๊ยใส่ดอกไม้ให้ด้วย
เออ
ไม่เหมือนแม่เลยเนาะเหมือนคนงานเลย
เหมือน ไม่เหมือนสาวเกาหลีเมื่อกี้สาวอยู่อันนี้สาวเกาหลี
เหมือนคนงาน เหมือนคนงานเลยลูกเหมือนแม่บ้านแม่บ้านพม่า เหมือนแม่บ้านกะเหรี่ยงแล้ว ดูดิ ดูแบบว่าดูดิ
คุณแม่
ตลกอ่ะ
ขอโทษครับแต่ไหนก็เหมือนน้องเกลแล้วรบกวนคุณแม่เต้นท่าน้องเกลหน่อยครับ
น้องเกลเขาผมม้าตรงนะคือของแม่ยังทรงมอนนี่สันนี่ดูแน่ดิเหมือนเหมือนคนงานพม่าเลย
เหมือนสาลี่ เหมือนตรงไหน
เหมือนคนงานพม่า
ไม่เหมือน
เหมือนคนงานพม่าเลยอ่ะ
ไม่เหมือนเลย
ใคร
ไม่เหมือนมีคนบอกว่าเหมือนหนู
รูปเนี้ยเหรอ
เออเหมือนเหรอ
อ๋อเดี๋ยวก่อนตอนนั้นหนูเกิดแล้วนะ
ใช่ดิหนูต้องเกิดแล้วดิ
เดี๋ยวกันตอนนั้นทำวีซ่าอังกฤษครั้งแรกเดี๋ยว น่าจะสิบกว่าปีแล้วอะ
ทุกคนเหมือนหนูตรงไหนให้ดู
หน้ากลมบล็อกเลยลูกตอนนี้แก่แล้วอะหน้าเลยผอม ตลกเนาะ
ยิ่งอายุเยอะยิ่งสวยเป็นไงล่ะดีใจไหม
ไม่หรอกแก่แล้วตอนนั้นหน้าซาลาเปาลูกหน้าอ้วนมาก
ชัดเลย
ใครนะชัด
บอกว่าเหมือนกันเป๊ะ
นี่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 
เออนี่ค่ะแน่อันนี้ค่ะแน่เออ
สาลี่กับแม่
แล้วสาลีลูกใคร <laughs> ก็ต้องเหมือนแหละก็ต้องเหมือนแหละ ถ้าถ่ายกล้องสมัยนี้คนแน่สวยมาก
โอ้โห
เป็นบุญของคุณพ่อตาถึงมากอุ้ย
โอ้โหนี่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 ดีดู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 
อุ้ยอุ้ย
นี่อันนี้อันนี้ดูดูดูสาลี่ลูกสาลี่กับคุณพ่อที่สิงคโปร์
ถ้าหนูบ้องแบวมาก ถ้าหนูเหมือนเด็กแบบ ดูดิ บิดอะไรขนาดนั้นนะ เหมือนคุณพ่อหรือคนแน่มากอะคุณพ่อก็
แต่มีแต่คนบอกว่าถ้า
ก็เหมือนนะ
เหมือนคุณพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อกับคนแน่หน้าเหมือนกัน copy บวก paste ก็เหมือนอยู่นะคะ
ตอนเด็กๆดูท่าสาลี่
บิดเลยค่ะนัดพุงอะไรขนาดนั้นนะ พุงออกขนาดนี้ คุณพ่ออย่างเท่
น่ารักมาก อืม
คุณพ่อเป็นกัปตันเหรอใช
ใช่ค่ะ
่ ค่ะ อุ้ยผมว่าผมว่าคุณแม่ตาถึงที่เลือกคุณพ่อ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะคุณพ่อต้องตาถึงไม่ใช่แม่ตาถึง
สาลีส พ่อเป็นกัปตันใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ คุณพ่อหล่อมาก อุ้ยคนแม่คุณพ่อหล่อมาก
โอ้โห
คุณแม่มีลูกคนเดียวค่ะคือหนูเอง หนูเป็นลูกหนึ่งคนของคุณแม่ อันนี้คือตอนคุณแม่
หน้าอ้วนมากเลยลูก อยากย้อนวัยจังเลยอะทำยังไงดี
แม่เป็นแอร์ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ สวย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 
โอ้โหชมเขินมาก
เมื่อไหร่พี่น็อตจะถึงคนแน่ว่า น่าจะใกล้ถึงแล้วไหม
นั่นน่ะสิ
หนูอยากมีพี่ชายค่ะ แต่ไม่ทันแล้ว หนูอยากมีพี่ชายที่หล่อมาก
นี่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 รูปหนูรูปหนูตอนเด็ก เด็กๆอันนี้ที่อเมริกาลูก
ๆ อืม
สาลี่เหมือนผู้ชายไหม
หน้าหนูกลมดิกเลย เหมือนเหมือนเหมือนอะไรไม่รู้
มีคนบอกว่าโหเด็กคนนี้ หนุ่มคนนี้หน้าหวานจัง
อืม
นี่ท่าดู
อือหือสภาพ
ท่าสาลี่ เหมือนคนติ๊งตองเลย
เป็นไรอ่ะ
จัดเต็มมากเลยดูสิตลกไหมลูก
อืมแปลกๆอะค่ะ หนูเป็นคนแปลกๆอะค่ะทุกคน ใช่พี่นิกกี้พี่ชายใช่ เป็นพี่ชายคนโต
อืม
สาลี่แองเจิล ตอนเล็กเหมือนตรงๆ เหมือนเหรอคะ นี่ใครอ่ะ
หนูนี่สาลีตอนสองเดือนลูก
ใช่เหรอ
นี่สาลีตอนสองเดือน
โคตรอ้วนเลยอ่ะ
สาลีตอนสองเดือน
โคตรอ้วนอ่ะ บ้าปะเนี่ย
คือเด็กผู้ใหญ่ สาลี
ขอดูหน่อย
สาลีตอนสองเดือน
ไม่เคยเห็นเลยโคตรอ้วนเลย
แล้วนี่อันนี้คุณน้า
โอ้โห
น้องชายแม่
โอ้พี่นิกกี้มา สวัสดีค่ะพี่นิกกี้
พี่นิกกี้อุ้ยเรียกตามเลยพี่นิกกี้นิกกี้คิดถึงนะลูกเป็นยังไงแอบดูไอจีอยู่เนี่ยส่องไอจี
อุ้ยสอง
อุ้ยใครอะใครส่งให้แม่
พี่นิกกี้
นิกกี้ เป็นยังไงบ้างอะตอบยังไงอะนิกกี้จะตอบไงล่ะลูก
อะไรอะไรนะ
อ่ะตอบตอบนิกกี้ไง
พี่นิกกี้ยังไม่ได้พิมพ์อวัสดีครับแม่ แม่ตอบอย่างนี้ก็ได้แม่แม่พูดก็ได้แม่ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้
เป็นยังไงลูก เป็นยังไงสบายดีไหมร้อนไหมลูก เอานิกกี้
พี่นิกกี้ไปถ่าย น่าจะถ่ายอะไรไม่รู้สักอย่าง
อ๋อ
อ่ะอ่ะ
ทำยังไงแล้วทำแบบนี้เหรอแล้วทำไงเนี่ยเหรอ
จะจะตอบ reply reply
อ๋อ เมื่อไหร่กลับมาคะเนี่ยสงสัยมีแบบ
อ่ะคะแนนพี่นิกกี้พูด
คิดถึงแน่เลย
อ่ะ
นิกกี้
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีคิดถึงนะเนี่ย
แม่ผมปัดสาวมาหาที่ห้องด้วย ดูไหม
จริงเหรอเรื่องอะไรอ่ะอ๋อนัดสาวเหรออุ๊ยถามจริง
นัดสาวอะนัดสาวมาหา
แม่เป็นไรหรอแม่ไม่บอกใครหรอก อุ๊ยใครคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อ๋ออุ๊ยอ๋อป้าคนนวดเหรอ
ใช่แต่ว่าพูดไม่ได้เพราะว่าเมื่อวานพูดแล้วหมากรั่ว
อ๋อ
แจ้งนะแม่นะ
เออแล้วหนูกลับเมื่อไหร่เนี่ย
กับวันอาทิตย์ค่ำครับแม่
เหรอเออสบายดีคิดถึงนะเนี่ยโหสงสัยเนี่ยมีลูกแม่คงคิดถึงหน้าดูแล้วเนี่ย
ผมใช่ครับทำงานครับแม่ครับ
อ๋อเหงาหรือเปล่าเหงาไหม
อ๋อไม่เหงาครับแม่สบายครับอยู่กับไมเคิลครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดือนหน้าผมไปอังกฤษอีกอีกแล้วครับแม่
อุ้ยเหรอไปทำอะไรไปดูบอลเหรอ
ไปทำงานของช้างครับแม่
อืมวันที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบเจ็ดครับถึงยี่สิบสี่ครับ
อุ้ยโอ้โหยนี่ละเลอใครอะหลานแม่ไปเรียนวันที่สิบเก้าจะไปสิบเก้าแต่
อืม
เอา
แม่ไปไม่ได้มีพอดีติดธุระด้วยทอดกฐิน
อ๋อครับแม่
ก็เลยก็เลยไม่ได้ไปเขาไปเรียนไงหลานแม่ไปเรียนแล้วไปส่งกัน
อ๋อครับ
อืม
อ๋อครับ
แล้วพักที่ไหนพักที่เดิมหรือเปล่า
อันนี้เขาจองให้ครับอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้จองเองครับน่าจะที่อื่นครับแม่
อ๋อ อ๋อเออดิ
ไว้พี่นิกกี้ถ่ายงานแล้วกลับมาทานข้าวกันกับเปียโน
เออทานด้วยกันนะนิกกี้
ได้ครับไปนัดทานข้าวกันครับแม่
เออไปทานไอ้นี่ไหมร้านร้านพี่สาวไหมเอาไหม
พี่สาวแม่เหรอครับ
ที่ ร้านอะไรนะรู้จักกันไงลูกโอจังอ่ะ
ร้าน โอจัง
อ๋อโอโอจังผมรู้รู้จักได้ครับแม่
เออเออนั่นแหละแม่สนิทกับเขา
อ๋อเขาน่ารักครับได้ครับ
เขาน่ารักน่ารักมากคือสนิทกับที่บ้านแม่หมดเลยอ่ะน่ารัก
อืม
ได้ครับ
เนาะกลับมาแล้วเดี๋ยวไปทานกันที่รัชดาหรือจะเอาที่เอกรัชดาก็ได้เนาะหรือว่าที่เอกมัย
อืม
ได้ครับ
เออไปโชคดีลูก
ได้ครับแม่สวัสดีเจอกัน
น้อง
กี้เจอกันค่ะ
take care นะคะ
หนูหนูหนูสวัสดีเอ่อ แม่พี่หน่อยสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
นึกว่าแม่หนูไปจริงๆเป็นนวดให้ลูกขนาดนั้นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะบ๊ายบายค่ะ
bye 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 ลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ตลกอะ
เออคิดว่าแม่จริงๆนะเนี่ย
ตกใจเลย แกงป้าอีกแล้ว
อืม
มีสาวตอนแรกตกใจ
เออแม่มันกำลังนั่งดูไข่เนี้ย
อืม
คิดว่าเป็นเพื่อน
น้ำหมักไม่หกนะวันนี้ แอบพาสาวเข้าห้อง อุ๊ย เออให้คนดูเยอะมากเลย งง
แอบพาสาวห้องเมื่อกี้ก็ยังแวบๆเลยอุ๊ยใครเนี่ยสาวไหน
ตาม ตา ตามตามพี่นิกกี้เข้ามา เมื่อวานป้าน้ำหมากพุ่ง
สงสารป้าจังเลย
จริง เหรอ
สงสารป้าจัง เปียโนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เปียโนน่าจะอยู่กับเพื่อนไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอ้ยเหมือนฝาแฝดเลยค่ะไม่เหมือนแล้วค่ะ
พี่นิกกี้เรียกมานวดสองวันติดละ ตลกอะ เอฟ ซี
เดี๋ยวนะ ฮัลโหลพ่อ
Oh my god ทุกคนเมื่อไหร่
พ่อ โอ้ย
เมื่อไหร่พี่น็อตพี่เรนจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวหนู
ไปเปิดซื้อที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวหนูว่าหนูจะไปแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่จะทำ
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้หนู
กับข้าวแป๊บ
อะไรอะมาไลฟ์ใหม่นะคะ
ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมสวิต
ไว้เดี๋ยวหนูมาไลฟ์
ที่เหล็กกับมันเออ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 ช่างมัน
ใหม่นะคะ ไลฟ์ก็
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่เพราะว่า
โอเคเดี๋ยวค่อยทำโอเคโอเค เออ
น่าจะ มาแล้ว ได้ค่ะ เดี๋ยววันไหนนัดครบทีมจะไลฟ์นะคะ เมาท์มอยแบบนี้ก็สนุก <laughs> ได้ค่ะพี่ลูบี้เจอกันนะคะทุกคน
หายกลับแล้ว บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ
พี่อโลฮา เผื่อมาเผื่อมาแบบนึงนะคะเผื่อมาบ๊ายบายนะคะพี่อโลฮาบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะได้บ๊ายบายเลย
แม่ไปทำกับข้าวก่อนลูกเดี๋ยวพวกพี่เข้ามากันเดี๋ยวทานเผื่อหนูนะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ